ที่แล้วเสียดายมากเลยอาจารย์สอนดีมากเลยอ่ะ
ปลอดภัยอยู่ ที่แล้วใช่ไหม
ใช่วิวดูดักอะไรพวกนั้นนะโอ้ยน่าฟังมากเลย
เอาย้อนหลังแต่อยากเอาแบบสดๆใช่ไหมอยากเอาบรรยากาศสดๆใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผสมไปผสมไป วันนี้ก็ดีนะวันนี้ก็ดี
ใช่ค่ะใช่
วันนี้ก็ดีดี
ค่ะ
วันนี้ก็ดีมากนะครับ
อาจารย์นี่ขยันนะรอลูกศิษย์ทุกอาทิตย์เลย
รอไม่เป็นไรเพราะว่า standby อยู่แล้ว standby คือ
ก็คือตัดสินใจเรียนแล้วก็จริงจริงๆแล้วศึกษาหลายๆหลายๆเทปของหลายๆอาจารย์ที่สอน
อืม
แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแล้วมาพอดีได้ฟังเทปของคุณยุพินที่อาจารย์สอนรู้สึกชอบมากแล้วเราก็อยากเรียนตั้งแต่กอไก่เลยอ่ะตั้งแต่
อืม
ABC เลยอยากเรียนแบบนั้น
อืมอืมอืม
คือพยายามทำความเข้าใจกับมันเรื่อยๆแล้วฟังเทปของคุณยุพินไปได้ประมาณ10กว่าเทปแล้วก็ถือว่าเธอพัฒนาขึ้นเยอะมากเลย
อืม เยอะคุณยุพินเยอะคุยกับฝรั่งได้สนุกเลยอ่า
ใช่ก็เลยพอดีว่า ตัดสินใจสมัครกับอาจารย์เมื่อปลายเดือนเมษาที่ผ่านมา
ใช่ใช่
ก็ถือว่า สำเนียงในการ ออกเสียงคือเราได้ฟังมากๆขึ้น
ก็อ่อนขึ้น เป็นธรรมชาติขึ้น
มันก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาในเสียงขึ้นมานิดหน่อยอะค่ะอาจารย์
อืมดีขึ้นเยอะอืม
แบบไม่ไทยซะเลยทีเดียวยังรู้จักว่าจะเสียงต่ำเป็นยังไงเสียงสูงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่สุดยอดมาก
ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะอาจารย์แต่ว่าจะยังยุ่งยากในเรื่องของการจับคำที่อย่างเช่นอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยก็พอเข้าใจว่าอาจารย์พูดในเรื่องของการสอนแล้วพูดในเรื่องของอะไรแต่ว่ามันยังไม่รู้ว่า
ถือว่า อืม อืม
จริงๆแล้วมันควรจะพูดแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะฟังแล้วยังเข้าใจยากนิดนึงแต่ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันอยู่ที่ว่าเราไม่มีคำศัพท์อยู่ในหัวเท่านั้นเองอะค่ะ
อืม อืม ถูกต้องค่อยไปเติมคำศัพท์ในวิดีโอนั่นแหละใน EP นั่นแหละมีศัพท์ผมเท่าอยู่เรื่อยๆนะศัพท์จะมีอยู่เรื่อยๆจะสอนศัพท์ไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ศัพท์ที่ละกระดานเราก็ท่องไปกับเขาอ่ะเพราะว่าคุณยุพินก็ได้มี
ก็คือลักษณะของอาจารย์
ครับ
ลักษณะของอาจารย์ถ้าพูดจริงๆขอโทษนะคะอาจารย์คือเป็นการสอนแบบในแนวพื้นฐานของพวกเราทั่วๆไปที่เขาเรียกกันว่าแบบระดับพื้นฐานชาวบ้านแต่จะเป็นชาวบ้านแบบอินเตอร์ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ถูกต้อง เออถูกต้องเราไปเรียนรู้ต่อได้ใช่ถูกต้อง
เรื่องที่ดีอะค่ะ ใช่ใช่เป็นเรื่องที่ดีค่ะอาจารย์
มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าคนไทยเป็นปัญหานี้เยอะมากปัญหาของคนไทยแบบนี้เยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะใช่เรายังคือจริงๆอย่างแนวที่พวกเราเรียนกันเนี้ยถูกต้องแล้วมันเหมาะสำหรับ
ครับ อืม
เริ่มแบบพื้นฐานแบบการพูดคุยแบบชาวบ้าน แล้วก็ค่อยๆสอดแทรกสำเนียงแบบอินเตอร์เข้าไป
ใช่ใช่
เป็นสิ่งที่อาจารย์เริ่มต้นได้ดีมากอะค่ะอาจารย์
อืมเก่งแล้วค่อยพัฒนา อืมอืม
ดีค่ะดีชอบค่ะ
มันจะเป็นจุดเชื่อมเนาะคุณใช่ไหมคุณระยามันจะเป็นจุดเชื่อมให้เราเชื่อมได้
อาจารย์ อาจารย์มาตรง
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะอาจารย์ดีมากดีมากค่ะ
ครับ อืม อืมสุดยอดเนี่ยเป็นความคิดที่แบบจากประสบการณ์นะครับเนี่ย จากประสบการณ์ที่คุณระยาเขาสัมผัส
อาจารย์มาตรงเป้าหมายแหละ
ครับ
เพราะว่า
อะไรนะครับ
เพราะว่าอาจารย์มาตรงเป้าหมายนั่นแหละเพราะว่าคนรุ่นเนี้ยเราคราวเนี้ยมันก็จะแบบที่จะไปเรียนแบบ สมัยใหม่ตรงเนี้ยไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะลองมาแล้วมันไม่ได้ไงอย่างเงี้ยมันเป็นพื้นพื้น
<laughs> ลองมาแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมอืม
พื้นอ่ะคนสามารถ คนอายุ40 up อะไรพวกเนี้ย มันได้
อืมอืมอืม
ได้เลยตรงเลยเพราะว่านี่ไม่เคยเข้าไปเรียนตรงไหนนะเข้าไปแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ของเราอ่ะแต่พอมาเห็นอาจารย์แวบหนึ่งก็เลยตามมาเรื่อยเลยอยู่ตรงไหนเนาะค้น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 
สุดยอด thank you
เลยก็เลยกดถูกใจไว้
ตามต่อไปจงตามต่อไป
กดถูกใจไว้แล้วก็เลยสมัครเข้ามาเรียน
จงตามต่อไป <laughs> เอาคุณเข็มเป็นยังไงคุณเข็ม
อาจจะตามหลายปีนะอาจารย์
โอเคเยี่ยมอยู่ด้วยกันนี่แหละคุณเข็มเป็นยังไงบ้างครั้งแรกเล่าให้ฟังหน่อย
จ้า
คุณเข็มเล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อยพูดอะไรก็ได้คุณเข็มพูดไทยนี่แหละ
ก็
ครับ
รู้สึกว่าก็ได้ประโยชน์ตรงที่ คุณครูสอนในเรื่องของ
อืม
เริ่มจากง่ายๆแล้วก็เอาตัวเชื่อมมาประโยคคำถามต้องใส่อะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมสุดยอดมันก็ได้ฟื้นเนาะมันได้ฟื้นคุณเข็มอาจจะเรียนมามันลืมไปแล้วไงมันก็ได้มาฟื้นใหม่นะ
ก็ทำให้เรา ได้ ใช่
เออ
ค่ะ
สู้นะครับอย่างไรสู้ภาษาอังกฤษมันเป็นเรื่องไม่ยากหรอกขนาดไอเขาไม่ได้อะไรเลยคุณยุพินเขายังได้เลยตอนนี้เขาพูดได้ทุกเรื่องเลยนะคุณยุพินน่ะ รู้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่
แฟนเขาเป็นเบาหวานเขายังรู้อีกผมสอนเบาหวานเขาตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนู่นผมว่า diabetes รู้จักไหม diabetes เขาบอกว่ารู้สิเบาหวานเขาว่าอย่างนี้ป้าคือเก่งเถอะวะ diabetes
<laughs>
แฟนเขาเป็นเบาหวานไงเขายังรู้เลยอ่ะเออเห็นไหมอ่ะ ให้สู้ต่อไปภาษาอังกฤษมันต้องถ้าเราได้ลุยแล้วก็ต้องลุยต่อไปอย่าถอยอย่าพากันถอยได้มาเหนื่อยแล้วมันต้องสู้เอาให้ได้มันเสียเวลา เข้าใจไหมครับปลดล็อกมันให้ไม่ได้จะได้ไปทำอย่างอื่นอย่ามาปีหน้าก็อังกฤษอีกปีต่อไปก็อยากพัฒนาอังกฤษอยู่มันไม่จบไม่สิ้นอ่ะเข้าใจไหมครับเอามันให้เต็มที่ไปเลยให้มันเหนื่อยไปเลยอย่างเงี้ยปรับ mindset ใหม่อ่ะ นะคุณเลยาเข้าใจไหม เข้าใจที่ผมพูดไหมคุณเลยา
เข้าใจ
คือเอาให้มันจบเลยปีนี้เอาให้มันจบเลยปีหน้าก็อย่าต้องมาแบบว่าอยากเรียนอังกฤษอีกปีต่อไปก็อยากอีกแต่อยากไม่สุดอ่ะอยากมีแต่อยากทำนิดเดียวก็ไปทำนิดเดียวก็ไปอ่ะ
เข้าใจค่ะ ก็คือตั้งใจจะเรียน
เออ
กุลยาตั้งใจจะเรียนกับอาจารย์ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยก็
ครับ
สิ้นปีนี้เราเกษียณออกเรามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษมากขึ้นเราอาจจะโฆษณาตัวเองไปในระดับอาเซียนได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง ถูกคุณเลยาพูดถูกเราสามารถทำเพจทำอะไรก็ได้
ก็คิดอยู่
เราแบบเราทำให้มันน่าเชื่อถือเราก็มีรูปแบบเราก็ไปเรียนการทำเพจให้น่าเชื่อถือเราก็เรียนมันก็ได้ยาก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่
coaching มีเยอะแยะ
ใช่ค่ะถึงได้ตัดสินใจพื้นฐานอย่างน้อยก็ด้านพูดคุยก่อนแต่ด้านการเขียนนะคิดว่าจะไม่ยากสำหรับเราเพราะว่าเราเคยเรียนมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย่
เออ ใช่ ใช การเขียนก็จะเขียนในภาษาของบัญชี
ใช่ พูดให้เป็นก่อน
ภาษาของบัญชีมันก็ไม่ยากหรอก
ใช่ค่ะคือใช่ค่ะ
แล้วก็รู้แล้ว
ใช่ก็คือฟังให้เป็นก่อนแล้วก็พูดให้ได้ก่อน
อืม ใช่ใช่ใช่คือฟังให้มันมีโครงในหัวก่อนให้มีโครงในหัวก่อน
นี่ คือประเด็นที่ตั้งเป้าไว้ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะใช่
โครงพื้นฐาน
ฟังให้เป็นแล้วก็พูดให้ได้ก่อนเท่านั้นเองตอนเนี้ย
อืม ใช่
ค่ะ
Yes.
คุณเลยาก็อันนี้นะ
ค่ะ
คุณเลยาก็ควรจะคุณเลยาน่ะ ควรจะแบบว่าต่อเนื่องนะ แล้วมันจะไปได้สวย คุณเลยาจะไปได้สวย
ใช่ค่ะใช่ก็ยังไงก็เดี๋ยว
เพราะผมเห็น energy ของคุณแล้ว ผมเห็น energy ของคุณเลยาแล้วมันดี
จะจองลงทะเบียนต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ คุณมี energy หมายความว่าคุณมีพลังของการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ค่ะ ค่ะ
การอยากได้ภาษามันเหมือนมันผมสัมผัสได้อะเข้าใจปะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ผมสัมผัสมันได้ คุณสามารถให้
คือตั้งใจฟังฟังฟังให้ออกพูดให้เป็นค่ะ
ใช่ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ เอาตัวอย่างคุณเลยานะครับ ทุกท่านนะ เอาตัวอย่างคุณเลยาเนี่ย คุณเลยาก็ดีขึ้นแรกคุณเลยาก็ไม่ได้เหมือนกัน เริ่มดีขึ้นได้ฟื้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับเอาตัวอย่างนะ อังกฤษผมก็ไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งมาได้เนี่ย มาได้ผมก็เรียนจริงจังเลยแหละ อังกฤษต้องเรียนจริงจังนะ ถ้าเราไม่จริงจังเราไม่ได้ เราจะมาวนอยู่แต่ว่าโอ้อยากได้อังกฤษก็เอาสักหน่อยก็ปล่อยมันไป พอปีใหม่คิดได้ใหม่ อยากเรียนอังกฤษเด้ปีใหม่คิดได้ใหม่เอาจนแก่แล้ว มีแต่step เดิมๆไม่เคยปลดล็อกตัวเอง เอาไปเอามาคนตายก่อนอังกฤษบัตรเข้าใจไหมครับ เอาไปเอามา เออมันเป็นอย่างนั้นแหละ เออเป็นแบบนั้นแหละนะ สู้ สู้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
อยากได้ อยากได้ ID เพื่อนค่ะ
อะไรนะครับ
อยากได้ ID เพื่อนๆค่ะไว้ฝึกพูดภาษาอังกฤษ
กลุ่มกันนะครับเขาทำกลุ่มกัน แล้วก็เข้ามาในกลุ่มที่จะได้คุยกัน เดี๋ยวเขาจะทำให้นะครับสำหรับนักเรียนเรา เดี๋ยวผมจะไปปรึกษาแอดมินก่อน ให้ทำเป็น ID กลุ่มให้สามารถ phone กันได้
อาจารย์อาจารย์ทำเป็นอาจารย์คะแนะนำนิดนึงขอเสนอความคิดนิดนึง
ครับ
อาจารย์เพิ่มเป็นกลุ่มไลน์ที่คะมันสามารถทำได้ถึง4,000 5,000คนนะคะ
ได้ได้ เดี๋ยวจะทำกลุ่มไลน์ของ
เป็นกลุ่มไลน์อะค่ะ
Teacher Tony นี่แหละ เดี๋ยวจะทำให้แล้วก็คุณก็เข้ามาในกลุ่มไลน์ทุกคน
ใช่ใช่ใช่เป็นไลน์กลุ่มของ teacher เลย
ใครจะมาคุยมาแชร์ประสบการณ์มีอะไรดีๆ ก็ส่งให้เพื่อน
ใช่ค่ะใช่
ส่งให้เพื่อนแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะใช่
หรือวันนี้อยากไลฟ์สดกันใครจะไลฟ์ขายของลองฝึกไลฟ์ขายของเป็นภาษาอังกฤษซิมันจะได้ขายไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ อ่าใช่ค่ะใช่ใช่สามารถคุยได้ทั้งวิดีโอในไลน์เลย
ลองไลฟ์ขายของให้เพื่อนดูซิ เออถ้าพูดภาษาอังกฤษจะได้ขาย
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ได้ขายนะเออ
อ่าดีค่ะดีค่ะอาจารย์
ลองไลฟ์ขายของสิเออดีไอเดียดีนะ
แนะนำค่ะก็คืออาจารย์
ไอเดียดี
add ไลน์ของนักศึกษาอาจารย์ทั้งหมดเข้าไปไว้ในกลุ่มนั้นเลยเพราะมันจุได้ถึง 4,000 กว่าคน
ไม่ยากหรอก เพราะว่าแอดมินผมเก่งอยู่ แค่ผมบอกผมคุยนิดเดียวก็ได้เรื่องได้ราวแล้วแต่ว่าตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ สนุกค่ะวันนี้ได้ความรู้มากในเรื่องของการพูดประโยคเรียบๆแบบประโยคบอกเล่าแบบธรรมดา แล้วก็ในการที่ถ้าเราต้องการจะตั้งคำถาม
เออ
ซึ่งที่อาจารย์ได้ตั้งไว้แล้วว่า
อืม
do does did ใช้กับลักษณะการพูดแบบไหน is am are ใช้กับบุคคลหรือการพูดแบบไหน
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งเราเพียงแค่เอา คำเหล่านี้คือ is am are ไปเติมหน้ามันก็จะเป็นเหมือนประโยคคำถาม
จะตอบ yes กับ no แล้วใช่ไหมเออใช่
ใช่ ใช่ค่ะมันก็จะกลายมาเป็นประโยคคำถามแต่เราก็สามารถใช้ประโยคนี้คือไม่ต้องมี
ใช่ไม่ได้ยากเลย ใช่
is am are เราก็สามารถพูดออกมาธรรมดาได้
ใช่ก็ได้ ถูกต้อง
you are
คุณเข้าใจถูก
you beautiful หรือว่าอาจจะเอ่ยชื่อว่า
อืมใช่ใช่ใช่
จอห์น handsome อะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเราต้องการถามว่าเขาหล่อไหมก็เอากิริยาเหล่านี้ไปเติม
ย่าได้ใช่แต่บางครั้ง แต่ฝรั่งบางครั้งเขาจะไม่พูดแบบนี้เขาก็จะต้องตั้งด้วยอย่างนั้นฝรั่งเขาจะตั้งเลย
ใช่ค่ะคือไปเติมข้างหน้าก็ถือว่าดีมากค่ะอาจารย์วันนี้เข้าใจแล้วก็จะเดี๋ยวมีเวลาหลังจากสิ้นเดือนนี้แล้วจะทบทวน
เขาจะตั้งโครงนั้นมาให้เรา อืม เออเยี่ยมเยี่ยม
EP ต่างๆของอาจารย์ให้มากขึ้นนะคะ
เพราะว่าคุณต้องการเป็น global accountant คุณต้องการเป็นพนักบัญชีในระดับโลก global รู้จัก global house ไหม เคยไปซื้อของตกแต่งบ้านไหม
โอเค
global นั่นแหละคือระดับโลกเลย global accountant
อ๋อโอเค โอเค
คุณต้องการเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
นักบัญชีระดับแบบอยู่ในแบบทั่วโลกอ่ะสามารถทำงานได้อ่ะทำงานเป็นทีมได้กับทุกคนนะครับมันประมาณนั้นแหละ
โอเค ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ทั้งหลายทั้งปวงก็คือไปดูวิดีโอผมนั่นแหละดูวิดีโอ1 2 3 นั่นแหละไล่ไป
ใช่ ใช่ค่ะใช่
มันจะดีแล้วก็ทวนเยอะๆนะครับองค์ความรู้ใหญ่มันอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหนูเนี่ยไม่ค่อยเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแต่ก็ฝึก จำเอา
ฝึกฟังครับฝึกฟังแล้วพูดออกเหมือนเด็กน้อยที่เขาเรียนแหละครับ มันก็เป็นรูปแบบการเรียนอีกแบบหนึ่งมันก็ได้เหมือนกันมันก็สื่อสารอยู่ในสังคมและยังมีความสุขเหมือนกันนะครับสื่อสารได้
อืม
ยังมีความสุขสร้างความสัมพันธ์ได้ครับนะเต็มให้อีกนะครับข้างหน้าก็เติมเต็มอีกนะเติมเต็มให้อีกแต่ความรู้มันก็อยู่ในวิดีโอนั่นแหละ
จ้ะ
ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในวิดีโอทั้งหมดนั่นแหละครับนั่นแหละแล้วก็ค่อยไปฟังใน YouTube ในอะไรผสมไป ครับเนาะ ถือว่าภาษาอังกฤษไม่เป็นเรื่องยากไหมเล่าให้ฟังหน่อยเปิด
จารย์ค่ะ
phone ทุกคนหน่อยครับเปิด phone ทุกคนหน่อยครับกด phone หน่อยกด phone สีแดงหน่อยเปิดทุกคนเลย
มันก็ไม่
เดี๋ยวเผื่อได้ถาม
ยากหรอกแต่ว่า
ใช้ความพยายาม
คนเราคนอะมันอายุเยอะแล้วเนาะมันก็จำยาก
ก็จำมาเฉพาะไอ้ที่ใช้นั่นแหละจำเฉพาะอันที่ใช้นั่นแหละเออ จำมานั้นแหละนะครับ
มาไม่ ไม่คิดตอนแก่นี่มันก็ยากหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่คุณเลยาดีขึ้นนะตอนแรกคุณเลยาเขาถามเรื่องเวลายังไม่รู้เลยเนาะคุณเลยาใช่ไหมคุณเลยาดีขึ้นไหม
ใช่ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเราจะใช้บางคนงงว่าผมเรียน do มา ผมเรียน does มา ผมเรียน did มามันมาทำเพื่ออะไรไม่มีได้ไหม เออ ผมเรียน is มาผมเรียน am มาตั้งแต่อนุบาลผมเรียน are มาเนี่ยผมไม่เอาได้ไหม บางครั้งผมก็เห็น can แทรกมา ผมไม่เอาได้ไหม เนี่ย คนไทยงงเพราะไอ้ตัวเนี้ย is am are นี่แหละ <laughs> is am are นี่แหละdo does did พวกช่วยๆทั้งหลายเนี่ยกิริยาช่วยๆนี่ไม่มีความหมายมากมาย can อย่างเงี้ยเราเรียนมาเนี่ย เราจะทำยังไงเราเรียนมาฟังนะครับ ก็คือหมายความว่า คำว่า you love ฟังนะครับ เราจะเอาคำว่าตัวนี้ให้ได้ดูนะ you love เห็นไหม you love, you love me you love me เนี่ยคุณรักฉัน you love me He cook breakfast breakfast อ้าว he cook breakfast เขาทำอาหารเช้าอาจจะ she หล่อน she exercise she exercise, yeah, she exercise ประมาณเนี้ย John love you John รักคุณเห็นไหมนี่คือประโยคที่เบสิกมากๆ นี่คือประโยคบอกเล่านะครับว่า you love me คุณรักฉัน He cook breakfast เขาทำอาหารเช้า She exercise in the morning เขาออกกำลังกายตอนเช้า เห็นไหมเขาออกกำลังกายตอนเช้าเอาหล่อนผู้หญิงนะเนี่ย he she นี่เรียนมาแล้วนี่คือผู้ชาย อันนี้ชื่อคนเลย John John love you John love you John love you นี่คือประโยคบอกเล่าที่จะถามว่าคุณรักฉันไหม เขาทำอาหารเช้าไหมหล่อนออกกำลังกายในตอนเช้าใช่ไหมจอห์นจอห์นรักคุณใช่ไหม สิ่งที่จะเป็นถามก็เลยต้องเอาตรงนี้ไปนะครับ ต้องเอาตรงนี้ไปว่า you มันต้องคู่กับ do do you love me ก็คำถามชั่วเลยเสียงสูงเขาเลย เห็นไหมอัน he ก็ does does he cook breakfast มันทำให้สมองเรางงนะครับ อันนี้ก็ does อีกอะไรจะ do จะ does does she exercise in the morning อันนี้ก็ does does John love you เห็นไหมแต่ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ฟัดเราจำถูกๆผิดแล้วก็ดูดูไปเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ก็ช่างมัน เพราะว่าภาษาเริ่มต้น ถ้าเรายังแยกระหว่างว่า he she ชื่อคนใช้ does I กับ you นี่จะใช้ do เราต้องแยกให้ได้ว่า do you love me Does he cook breakfast อายาอันนี้ cook จริงๆมันเติม s แต่พอใส่ does มันจะออกไป แล้วก็ไม่ต้องไปเน้นมาก Does he cook breakfast? Does she exercise? She exercise in the morning เป็นคำถามหมด เออ เป็นคำถามหมด Does John love you ตอนเราจะตั้งคำถาม เราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้แต่มันจะทำให้สมองเรามันทำงานหนัก เราต้องเอาบอกว่า John love you ก็ได้เสียงสูงขึ้นเลย John love you John รักคุณใช่ไหม John love you loves you อันนี้ John loves you อย่างเงี้ย John รักคุณ John รักคุณใช่ไหมถ้าเสียงสูงถ้าบอกต่ำๆว่า John love you John รักคุณนะ มันจะเป็นบอกเล่านะ John love you ก็คือ John รักคุณนะ ถ้าเสียงสูง John love you มันเสียงสูงขึ้นคือ John รักคุณไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ จอห์นรักคุณไหมถ้าเสียงสูงมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยากให้เต็มรูปแบบ Does John love you จอห์นรักคุณไหม Does John love you ถ้าใส่ does not เข้าไป ถ้าใส่ not เข้าไปแล้วคราวนี้ก็เกิดปัญหาประเทศไทยแล้ว ถ้าใส่ not เข้าไปเนี่ยเยอะช่วยเพื่อที่จะมาใส่ not ใส่ not not นี่เขาเรียกว่า do not เขาจะอ่านว่า don't คำว่า do not แปลว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายความว่าคุณรักจอนใช่ไหม คุณไม่ได้รักจอนใช่ไหมเห็นไหมมันจะใส่ don't เข้าไป don't เข้าไปเลย Don't you love John เนี่ย Don't you love John? Doesn't does not does not คือ doesn't he cook breakfast? เขาไม่ได้ทำอาหารเช้าใช่ไหมเนี่ยมันจะเริ่มเป็นประโยคขึ้นมาแล้ว ใส่แค่ว่า do กับ does เข้าไป ถ้าจำไม่ได้ก็ซัดมัน do ทั้งหมดนั่นแหละ ซัดมัน do ทั้งหมดแหละเพื่อที่จะถามเพราะฝรั่งจะเข้าใจ ต่อไปเข้าไปปรับเอา เข้าไปปรับเอานะครับ ถ้าเขาถามว่า Doesn't she exercise in the morning? เอาเป็นว่าหล่อนนี่ไม่ได้ออกกำลังกายในตอนเช้าใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมใช่ไหมก็ตอบ yes yes ก็คือใช่ไม่ได้ออกอย่างเงี้ย มันจะใส่แค่ว่า do กับ do not แค่นั้นครับ หลักๆมันเป็นอย่างนี้ does กับ does not เดี๋ยวผมจะพูดนะ ลองใครสรุปได้ เดี๋ยวผมจะลองพูดภาษาอังกฤษอยู่ แล้วให้คุณลองสรุปดูว่าผมพูดว่าอะไร ได้ไหม แล้วให้บอกว่าผมพูดอะไรกับพวกคุณ ช่วยกันช่วยกันแบบช่วยกันทุกแบบทุกคนเลยได้ไหมครับ
โอเค
โอเค now yeah, I am teaching my student yes, course เขาเรียกว่า coaching English coaching. Yeah, maybe now it's first time for some student and there's many time for the other student. Yeah, so but I am so happy to have you here. Yeah, I'm so happy to have you here. Yeah, like when I teach you all every time, I feel pretty good. Yeah, I feel good. Like I have a good topic for share experience with you every week. Yeah, I teach you only every Sunday. Yeah, one start at 1 p.m. Yeah, about 1 hour. Yeah, like everyone, maybe everyone love my teaching in our coaching class. มันแปลว่าอะไรครับลองพูดสิคุณจับอะไรได้บ้าง <laughs> คือพูดอะไรเป็นเรื่องจริงนะตอนนี้ในคลาสเรานี่แหละ พูดสิเอาคนละหนึ่งประโยคได้อะไรมาจับอะไรได้มา
อ๋อคำสุดท้าย <laughs> จำได้คำสุดท้ายว่าฉันชอบครูชอบ teacher like teacher อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบว่าฉันชอบครูแบบ coaching ภาษาอังกฤษในคลาสนี้เออนี่ได้ได้นี่อะไรอีก
ก็จำได้แค่เนี้ยมันยาว
มีอีกไหม
Start at 1 p.m.
เออใช่เราเริ่มเรียนกันทุกวันอาทิตย์วัน PM นี่เห็นไหมนี่จับใจความยังจับได้อยู่นะ
บ่ายโมง
ได้อยู่นะ ไม่แย่ไปนะ เอาอีกสิเอาประโยคเติมเข้ามา
ก็มี นะ มีนักเรียนใหม่กับนักเรียนเก่า
โอ้เก่งมาก
ใช่ไหม
วันนี้อาจจะมีนักเรียนเก่าบ้างส่วนหนึ่ง นักเรียนใหม่ส่วนหนึ่งโอเค โอ้ได้อยู่ตัวนี่ ได้อยู่ตัวนี่ เอาอะไรอีก
ก็อะไรนะ
ฉันมีความสุขที่ได้สอนคุณใช่ไหม I am so happy to teach you here.
อยากจะ
Yeah ก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็ประมาณเนี้ย Say something.
ก็เรียนเป็นครั้งแรกอะค่ะ ก็อยากเอาไปใช้ในเรื่องของ อยากจะ present ใช่
การสื่อสาร ใช่ไหม จะเอาไปใช้ประโยชน์
ใช่
จะเอาไป present งานเหรอครับ
ใช่พอดีหนูเป็นเซลล์ขายยาค่ะแล้วตอนหลัง
อ๋อ เป็นเซลล์ขายยา
present
มันก็ต้องบางครั้งมันดีลกับลูกค้าฝรั่งเหรอครับ บางครั้งดีลกับลูกค้าฝรั่ง
ก็ไม่ได้เป็นลูกค้าฝรั่งค่ะ แต่ principal เป็นต่างชาติทั้งหมดแล้วบางทีแบบเวลา global เขาประชุม meeting อ่ะเขาจะมี
เขาประชุมแบบทั่วโลกในเครือข่ายที่ต่างๆมา
ใช่ เขาก็จะต้องให้พนักงานคนไทยอ่ะเข้าฟัง แต่ตอนหลังเขาก็จะมีล่ามด้วย แต่เขาบอกว่าอยากให้
อืม
ฝึกภาษาจะ
ดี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 
ได้ ไม่ต้องมานั่งฟัง
เผื่อเราได้ภาษามันจะได้เติบโตขึ้นอีก
ล่ามมา
มันจะได้เติบโตขึ้นอีกจะได้ตำแหน่งที่เติบโตขึ้น ใช่ใช่ เราไม่รู้หรอกว่าโอกาสมันคืออะไร แต่เราเรียนรู้ไว้ แล้วไปใช้นะ เอาไปใช้